แบรนด์รังนกแท้ Day Hair Shampoo Black Canyon
ขอต้อนรับกลับมาในรายการไทยนิยมวันนี้ ตอนพิเศษครับไทยนิยมชมตลาดเราอยู่กันที่ตลาดนางเลิ้งวันนี้ เพื่อให้คุณผู้ชมได้มีโอกาสได้เห็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย ทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อาหารสถานที่ผู้คน และทั้งหมดนี้คือความภาคภูมิใจในอัตลักษณ์ในซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย และวันนี้เราอยู่กันที่นี่ที่ตลาดนางเลิ้งกับแขกรับเชิญของเราพี่หมึกวิโรจน์ควันธรรมครับ มาที่ตลาดนางเลิ้งผมยืนอยู่ตรงข้ามกับศาลาเฉลิมธานี ซึ่งแต่ก่อนเป็นโรงหนังนางเลิ้งตอนนี้ปิดอยู่นะครับ แต่เรามาที่นี่เราต้องรู้จักผู้นำชุมชนที่นี่ ผมจริงๆต้องถือว่าดีใจได้เจอเพื่อนเก่านะครับ มีโอกาสได้เคย
ลูกน้องเก่าลูกน้องเก่า
ทำงานด้วยกันมาก่อน ตอนทำเครื่องประดับ
อ๋อ
Living Extra แนะนำผู้นำชุมชนที่นี่พี่แดงกับลูกสาวน้องน้ำมนต์ครับสวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
ครับ
สวัสดี
ค่ะสวัสดี
แหมดีใจ
ค่ะสวัสดี
ค่ะ
ไม่ได้เจอพี่แดงมานี่
ค่ะ
ประมาณ30 ปี
30 ปีได้เนาะแต่พี่แดง ตอนนี้เป็นผู้นำชุมชนอยู่ที่ตลาดนางเลิ้ง
โอ้ยแดงเป็นมานานแสนนานแบบว่าพูดจริงๆเหมือนเป็นมาตั้งแต่เมื่อ30-40 ปีที่แล้วเป็นทำงานเพราะว่าเกิดที่นี่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงไงแดงได้เห็นการเปลี่ยนแปลงสมัยก่อนเด็กๆเวลาเดินมาในวัดจะเสียงปี่พาทย์ราชโพนฝั่งเนี้ยค้าขายโรงเรียนดีหน่อยซึ่งแต่ฝั่งแดงจะเป็นวัฒนธรรมละ
ครับครับ อืมอืม ฝั่งคำว่าฝั่งแดงเนี่ยก็คือ แดงอธิบายคำว่าฝั่งให้ตรงไหน
ฝั่งนี้คือโรงหนังขายของอีกฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรม
อีกฝั่งหนึ่งอะนับจากตรงไหน
วัดแคนางเลิง
อ่าโอเคในโซนนั้น
ตรงวัดแคนางเลิ้งในโซนนั้นเป็นย่านละครแดงก็เห็นทุกวันทุกวันทุกวันแล้วแบบอยู่มันก็รุ่นใหม่รุ่นหนึ่งอยู่ก็หายไปหมดเลยเพราะความเจริญเข้ามาก็เลยมีความรู้สึกเอ๊ะจะทำยังไงดีวะให้มันกลับมาอีกครั้งหนึ่งเลยใช้การท่องเที่ยวเป็นเครื่องมือแล้วก็ลูกแดงเข้ามา
ครับ ครับ
น้ำมนต์ก็เกิดมาใน Gen ที่เหมือนคล้ายๆเป็นยุคมืดค่ะทุกอย่างซบเซาลงโรงหนังปิด ตลาดที่เขาบอกว่าเคยขายทั้งวันทั้งคืนอย่างเงี้ยยุคน้ำมนต์ก็ขายน้อยลงเพราะว่าฟังก์ชันตอนแรกเป็นศูนย์ราชการเยอะๆแล้วคนก็มาใช้เยอะๆ
อืม อืมอืม
น้ำมนต์เกิดมาในยุคที่ทุกอย่างค่อยๆซบเซาก็เลย เขาเรียกว่ามองเห็นปัญหาก็เลยรู้สึกว่าจะทำ ต้องทำอะไรสักอย่างไม่ให้เหมือนกับเป็นชุมชนเพื่อนบ้านที่ค่อยๆถูกไล่ไปเรื่อยๆเมื่อความเจริญเข้ามาอย่างเงี้ยก็พยายามที่จะเหมือน
ครับ
keep ให้สิ่งเหล่านี้ให้คนเดิมยังอยู่ในชุมชนตัวเองได้แม้ว่าพัฒนาแล้วจะทำให้ชุมชนมันอยู่คู่กับการพัฒนาได้ในรูปแบบต่างๆรูปแบบการท่องเที่ยวรูปแบบงานศิลปะรูปแบบจัด festival
อืมอืม
อะไรแบบนี้เครื่องมือต่างๆของการพัฒนาเมืองเพื่อให้ความเจริญกับคนดั้งเดิมอะกับเรื่องเดิมๆมันเขาเรียกว่าอะไร blend หากันได้แบบนี้ค่ะ
ยังคง ยังอยู่แล้วก็ยังสามารถที่จะต่อยอดร่วมสมัยไปรุ่นต่อรุ่น
ยังอยู่ ร่วมสมัย ใช่
อันนี้คือของดีของนางเลิ้งซึ่งแบบนอกจากอาหารแล้วละครชาตรีนี่แบบ top ครูเรืองนนท์เป็นศิลปินแห่งชาติในยุคนู้นแล้วทองใบเรืองนนท์เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาละครชาตรีเมื่อหลายสิบปีเป็นลูกเป็นตระกูลเดียวกันหมดเลย
ก็ลูกหลานใช่ไหมเป็นลูกหลาน อ๋อเรืองนนท์เหรอ
จะใครรู้ จะไปดู เจ้าพรามงามเพียงใด เอ้ยจะไปดูเจ้าพรามเอ๋ย
สมมุติวันนี้มีแบบใครที่ชมรายการไทยนิยมอยู่ อยากจะแบบ จ้างละครชาตรีไปเล่น เราสามารถเดินทางไปเล่นได้ทั่วประเทศไทยป่ะ
ได้ถ้าทั่วประเทศไทยคงยังไม่ไหวครูแก่แล้วเนาะแต่ถ้าเพราะแบบว่าชานเมืองหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ได้หรือว่าอาจเป็นแบบมาที่นางเลิ้งเลยก็ได้นอกจากไปกินอาหารเสร็จแล้วแวะไปที่บ้านแดงก็คือแล้วบอกว่า
ครับ กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยได้
เป็นเรือนไทย
จะดูอะไรเป็นเรือนไทย100 ปีเข้าไปในเพจบ้านนางเลิ้งเพราะบางคนมาก็แบบว่าโอ้ยอมจ่ายเงินบางคนมาก็ thank you อะไรอย่างเงี้ย thank you อย่างเดียว
เพราะว่าจริงๆอย่างครูมาก็จะได้มีรายได้
ใช่ครับ
ใช่ใช่
มีการทำอะไรต่างๆนานาเนี่ยถึงบอกว่าเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือซอฟต์พาวเวอร์มันคืออัตลักษณ์ของประเทศมันคือเรื่องราวต่างๆที่เคยมีมาในอดีต
มาก ใช่ครับ
แล้วมาเล่าสู่กันฟังตรงนี้เรายิ่งฟังแล้วยิ่งมีความรู้สึกผูกพันกับชุมชนมากขึ้น
ได้ ใช่
ครับเมื่อกี้พี่แดงชวนเราเข้าไปดูในเพจที่มีชื่อว่า
บ้านนางเลิ้ง
ขึ้นอยู่หน้าจอของคุณผู้ชมชมไทยนิยมอยู่วันนี้ลองเข้าไปดูในเพจบ้านนางเลิ้งเข้าไปก็จะได้เห็นว่านางเลิ้งมีอะไร
บ้านนาง
ค่ะ
สมมุติเราชอบที่จะเข้ามาดูบ้านหลังสวยๆเมื่อสักครู่นี้ละครชาตรีมีอะไรครับ
ได้เลยยินดี
ก็ทักมาได้เลย
เป็นเกียรติมากๆที่ได้เจอแล้วก็ได้เห็นในสิ่งที่พี่แดงแล้วก็น้องน้ำมนต์ทำครับขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ยินดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ
มากจ้ะ
ปิดท้ายรายการของไทยนิยมวันนี้เราจะได้มีโอกาสได้รับประทานข้าวแกงรัตนาที่ตลาดนางเลิ้งครับเห็นบรรยากาศอยู่เต็มโต๊ะแบบนี้ คือที่สุดอะ
ผมจิ้มไปแล้วเอา
จิ้มไปแล้วพี่หมึกอยากให้ผมลองอันนี้
ผมอยากให้ลองอันนี้นะฮะ
ครับนี่คุณผู้ชมฮะเพราะว่าอันนี้คือ
พุงปลาช่อนแบบเป็นชิ้นปลาก้อนใหญ่ซึ่งไร้ก้างแล้วก็เอามาทำเป็นแบบเหมือนกับราดพริก
ครับ
ปลาราดพริก
ครับ
นะฮะ
แต่ว่าเป็นพริกเหลืองเนาะใช่ไหมครับหาทานยากนะเนี่ย
ใช่ คือตัวพริกเหลืองเนี่ยมันใช่ตัวพริกเหลืองเนี่ยมันจะช่วยขับให้กลิ่นและหอมกลิ่นหอมมาก
หอมมาก
ผมต้องมาจองไว้ก่อนหมดแล้วตอนที่เราเดินเข้าตลาดอ่ะหมดแล้วครับ
อร่อยมากๆอร่อยมากๆเลย ครับ
แล้วเสร็จแล้ว
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
อาร์มครับ
ครับ
ตัวไข่พะโล้เนี่ย
ครับ
เรื่องสำคัญที่สุดตัวเทคนิคง่ายๆที่ทุกคนบางทีอาจจะลืมไปก็คือว่า มันต้อง เคี่ยวจนเข้าเนื้อสีไข่แดงจึงจะเป็นสีนี้
ครับ นี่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 
แล้วก็ตัวไอตัวไข่ขาวต้องเป็นสีเข้ม
ครับ
สีเข้มอย่างนี้อย่างนี้มันจึงจะ
อืม อืม
ถือว่าเป็นไข่พะโล้ที่มันรสชาติใช่เลย
อืมอืม
แล้วกินคู่กับไอ้ ปลาช่อนผัดเผ็ดนี่แบบโอ้มันเข้ากันมาก
ครับ พี่บอกว่าหมูสามชั้นด้วยใช่ไหม
นี่ฮะ
ฮะคือที่สุดต้องอันนี้
<laughs> มันต้องสามชั้นครับมันต้องสามชั้น
แล้วดูสิโอ้โหสามชั้นที่นี่
เนี่ยดูชิ้นให้ดูให้ก็ดูว่า
เป็นสามชั้นจริงๆอะดูดิ โอ้โห เนี่ย
เนี่ย
ปกติเราอาจจะได้เห็น อาหารแบบนี้ ในร้านหรูๆนะใครจะไปเชื่อว่าแบบอยู่ในแบบตลาดนางเลิ้งอ่ะ
หรือไม่ก็ทำกินที่บ้านหรือไม่ ใช่ใช่ใช่
ครับ แล้วร้านพวกนี้ผมก็ไม่ค่อยเห็นได้ไปออกงานนะพี่นะ
ไม่ค่อยฮะเขาก็อยู่ของเขาอย่างนี้มานานแบบ
ครับ ครับ
นี่เป็น generation ที่3แล้วส่วนมากก็แบบว่าเกิน70ปีขึ้นทั้งนั้นนะอายุอานามของร้านข้าวแกงรัตนานี่อยู่กลางตลาดเลยแล้วก็เป็นตัวหลักๆเลยนะ
อืม อร่อยมาก อืมอร่อยมาก
มันกินคู่กันกับไอ้ตัวผัดไอ้ปลาเผ็ดนี่
ครับ ครับ
นอกนั้นก็มีอันนี้พะแนงหมู
ครับ
มัสมั่นไก่แกงกะหรี่ไก่ห่อหมก
ครับ ครับ แต่พี่ชอบอันนี้
ผมชอบอันนี้มากอาม
อันนี้คือ
หมูทอด
อืม
ฟังดูเฉยๆก็หมูทอดธรรมดาเนี่ยแต่อามต้องลองชิมดู
ครับ ครับ
การเลือกส่วนของเนื้อหมูแล้วก็การทอดของเขา
อืม อร่อยมาก
มันมีอะไรบางอย่างอยู่แบบมันมีความที่มีน้ำปลาอยู่ข้างในน้อย
นะ ครับ บวกกับบรรยากาศตลาดนะคุณผู้ชมนะ
ๆถูกต้อง
ผมว่าเราหาบรรยากาศแบบนี้ไม่ง่ายนะครับ
ใช่ครับ
นี่ยังมีที่เมื่อสักครู่เราซื้อมา
อันนี้ก็คือของที่เราได้ซื้อ
นี่ ขนมเทียนใช่ไหมฮะที่เขาบอกอร่อยที่สุดในสามโลก
ใช่ครับ สาคูไส้หมูเข้า
ใช่ไหมฮะอันนี้คือ
<laughs> สาคูไส้หมู
สาคูไส้หมูเมื่อสักครู่ผมลองทานแล้ว
ข้าวเกรียบปากหม้อ
ครับ อาจจะลองสักนิดนึง
โอเค
ครับ พี่ชอบอะไรระหว่างข้าวเกรียบปากหม้อกับสาคู
ชอบทั้งสองอย่างเลยอาม
อืม ลองนะลอง
หมูทอดทอดได้ดีมากอาม
โคตรดีมากครับสุดยอดไปเลย
นะมันมีความเค็มปลาแรมปลาแรมมันอยู่ในเนื้อหมูเลยอ่ะ
ครับ
มันเข้าเนื้อมาก
สุดท้ายผมต้องลองขนมเทียนหน่อย
เอาเลย
ว่าขนมเทียนเนี่ยคือเขาบอกอร่อยในสามโลกแล้วเป็น
เขาเรียกภาษาจีนไอตัวเครื่อง
ชิ วคักชิวคัก
ชิวคลักชิวคลัก
ชิวคักอ๋อนี่ไงคือจะทำให้แบบตัวขนมเทียนเนี่ยเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลแล้วก็บอกชิวคักเป็นหญ้าที่มีประโยชน์เนาะ
อยู่ในเนื้อ อ๋อ
เมื่อสักครู่เฮียเอียงใช่ไหม
อ่ะฮะ
บอกว่า คนไทยเรียกหญ้านวลน้อย สำหรับขนมเทียนผมต้องถือว่าอร่อยมากนะ
อืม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 
อร่อยจริง ครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยอยากจะบอกคุณผู้ชมว่า คุณผู้ชมสามารถที่จะเข้ามา รับอรรถรสต่างๆเหล่านี้ได้ที่ตลาดนางเลิ้งครับกรุงเทพมหานครคนต่างจังหวัดเข้ามากรุงเทพผมว่าบางทีเราอาจจะไม่ต้องไปที่ไหนไกลอ่ะนึกถึงแบบตลาดมาเที่ยวตลาดนางเลิ้งวันนี้ผมอยากบอกว่าอยู่ได้เป็นชั่วโมงชั่วโมง
อืมอืม อ่า ใช่อันนี้ใช่ยืนยันเลย
นะครับ มาสักการะกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
อ๋อใช่ ฮะใช่
นะครับมารับประทานอาหารดีๆมาซึมซับบรรยากาศรุ่นสู่รุ่นอย่างที่บอกบางเจ้า4รุ่นแล้ว
ใช่ครับ
นะครับ ผมอยากขอบคุณพี่หมึกวันนี้ทำให้ผมมีอรรถรสที่แบบ หายไปนานแล้วเจออะไรแบบนี้มันชื่นใจจริงๆครับพี่หมึก
ผมขอบคุณไทยนิยมและขอบคุณอาร์มมากๆนะ
ครับ ขอบพระคุณมากครับ
ที่เปิดพื้นที่ตรงนี้ในการที่จะนำสิ่งต่างๆเหล่านี้ออกไปสู่ผู้ชม
ครับ
มันเป็นไลฟ์สไตล์อันหนึ่งซึ่งมันไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะฮะเพียงแต่ว่าเราทำความเข้าใจว่าเรามาที่นี่เพื่ออะไรอีกอย่างหนึ่งอย่างที่บอกว่าถ้าเป็นไปได้แล้วอยากจะให้มารถสาธารณะ
ครับ ครับ
ที่จอดรถแถวนี้ค่อนข้างลำบากนิดนึงเพราะฉะนั้นเอาง่ายๆเลยก็มาแท็กซี่มาแกร็บอะไรก็สุดแท้แต่มาเถอะนะแล้วก็เข้ามาเลยแต่ว่าอย่าลืมว่าขากลับคุณต้องหิ้ว
ครับ ครับ ครับ
เหมือนอย่างอาร์มวันนี้อาร์มสั่งมา ทั่วตลาดไปหมดเลยแบบ
ผมชอบ
ขนมอีกนะขนมน้ำแข็งใสร้านนั้นน่ะ
ใช่แล้วผมอยากบอกว่าตลาดที่นี่สะอาดคุณผู้ชมดูข้าวแกงแบบนี้สิ
ใช่ ใช่ครับใช่
มีความสะอาดแล้วเราก็มั่นใจในอนามัยตรงนี้นะครับว่าแบบเราทานไปแล้วเรานอกจากอร่อยแล้วถูกสุขลักษณะด้วย
ถูกต้อง
นะที่ชอบที่สุดคืออะไรรู้ไหมพี่เห็นบรรยากาศคนที่คุ้นเคย
นี่อ่ะอาร์ม
คนที่เป็นชุมชนจริงๆอ่ะและทั้งหมดนี้เนี่ยเราอยากนำเสนอซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย
ครับ
ให้คนทั่วโลกได้เห็นครับ ลองมาเที่ยวตลาดผมว่าคุณจะมีความสุขมีความสนุกสนานมีความอิ่มท้อง แล้ว ตลาดยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่น่าสนใจบรรยากาศ ที่คุณอาจจะหาจากที่ไหนไม่ได้นอกจากมานั่งที่ตลาดด้วยตัวคุณเองวันนี้ขอบคุณตลาดนางเลิ้งขอบคุณทุกๆร้านขอบคุณทุกๆคนที่ทำให้เรามีความสุขมากๆโดยเฉพาะพี่หมึกวิโรจน์ควันธรรมครับ
ขอบคุณครับอาร์มครับ
ทั้งหมดนี้คือรายการไทยนิยมประจำวันนี้ครับไทยนิยมชมตลาดของเราทำให้เรามีโอกาสได้ไปนอกสถานที่และตั้งแต่สัปดาห์หน้าเป็นต้นไปตลอดทั้งเดือนมีนาคมพวกเราทั้งหมดตั้งใจที่จะทำรายการไทยนิยมให้มากกว่าที่เราเคยนำเสนอเราเคยนำเสนอตั้งแต่เพลงดังข้ามเวลาเราเคยนำเสนอเรื่องราวของร้านอาหารต่างๆที่ท่องเที่ยวต่างๆ ตลอดทั้งเดือนมีนาคมสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปเรานำเสนอไทยนิยมในซีรีส์ที่เราเรียกว่าไทยนิยมชมวังครับเราจะมีโอกาสได้พาคุณผู้ชมไปชมพระราชวังไปชมวังไปชมสถานที่ต่างๆที่มีประวัติยาวนานมีความงดงามมีเรื่องราวต่างๆที่ควรค่าแก่การไปเยี่ยมชมสัปดาห์หน้าเรามาพบกันในรายการนี้ไทยนิยมทางไทยทีวีสีช่อง 3 16:45 น.วันอาทิตย์ วันนี้ผมลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
กลับมาในช่วงนี้ตลาดไทยนิยมนะคะ ช่วงเวลาที่เราสนับสนุนผลิตภัณฑ์และสินค้าไทยและผู้ประกอบการไทยค่ะ และแน่นอนวันนี้แขกรับเชิญคุ้นหน้าคุ้นตามากๆเลยค่ะ อยู่ข้างๆตรงนี้แล้วพี่นีโน่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับผม
โอ้ยไม่เคยเจอพี่โน่มานานมากแล้ว แต่มาเจออีกทีนึงตกใจ กาลเวลาทำอะไรพี่ไม่ได้เลย
คือจริงๆมันทำได้นะครับ เพราะว่าปีนี้ต้องบอกก่อนว่าผม 57 เมื่อก่อนเนี่ยถ้าย้อนกลับไป 5-6 ปีที่แล้วเนี่ยผมใช้ชีวิตแบบสุดๆ จนโทรมมากจนมีคนทักว่าตัวจริงไม่หล่อ
โอ้โห
อันนี้คือปี๊ดที่สุดแล้ว
ค่ะ
ผมกลับมาย้อนว่าทำไมผมถึงพูดกับไทรลาจีน่ามา 5 ปี พูดจนคนนึกว่าผมเป็นเจ้าของ แต่จริงๆ ผมไม่ใช่เจ้าของ ผมเป็นผู้ใช้จริงนะครับ
ค่ะ
ดูหน้าผมเมื่อก่อนจะรู้ว่าทำไมผมพูดให้เขา ริ้วรอยมันเยอะขนาดนี้ครับ 5 ปีกว่าที่ผ่านมานะครับ ควรจะแก่ขึ้นและพังขึ้น
ค่ะ
แต่ตอนนี้ครับ 57 ผมดูแบบนี้ท่านผู้ชมคิดว่ายังไง รู้อยู่แล้วนะครับว่าไทรลาจีน่านี่เขาเก่งเรื่องริ้วรอยและก็ความชุ่มชื้น
ค่ะ
แต่วันนี้ไทรลาจีน่าตัวใหม่ของเรา นี่คือ 12x ครับผม
ค่ะ
ใช้เวลาพัฒนามากว่า 5 ปี เอกลักษณ์เฉพาะก็คือ 5D Matrix Color ช่วยเรื่องริ้วรอยแนวตั้งแล้วครับคราวนี้
โอ้
วางคิ้วนะครับร่องแก้มร่องปาก
ค่ะ
ส่วนแนวนอนนะครับพวกเส้นหน้าผากใต้ตาตีนกา ก็จะแลดูและเบาบางจางลงภายใน 14 วัน
เรียกได้ว่าตัวนี้มีการพัฒนาเพิ่มมากขึ้นนะคะวันนี้มารายการไทยนิยมค่ะพี่โน่มีอะไรมาฝากคุณผู้ชมที่กำลังชมรายการอยู่บ้างคะ
งั้นผมให้โปรเด็ดนี้ไปเลยดีกว่า เป็นโปรประจำที่ผมคิดว่าแฟนๆไทรลาจีน่าชอบมากนะครับ
ค่ะ
เรื่องเงินยังไม่ต้องจ่ายครับ พร้อมเมื่อไหร่ค่อยจ่ายแต่โทรมาจองสิทธิ์เอาไว้ที่ 1577 หรือ Line @TriLagina Brand นะครับ
ค่ะ
ผมจะให้ 5 นาทีต่อจากนี้ไม่จำกัดสายครับผม
ค่ะ
2 กระปุกใหญ่เอาไปอีก
ค่ะ
1 พกพา แล้วก็ 1 กันแดดตัวดังของเรา
ค่ะ
ทั้งหมดนี่จริงๆ 9,700 บาทนะครับ วันนี้คุณจ่ายหรือจองในราคาเพียง 2,990 บาทเท่านั้น
ค่ะ
ใช้ไปยาวๆครับ 3-4 เดือน ส่งฟรีรูดบัตรได้ เก็บเงินปลายทางรีบโทรมาจองสิทธิ์ของคุณไว้ที่ 1577 ผมอยากแนะนำกันแดดตัวนี้มี
ค่ะ
SPF 50 นะครับ แล้วก็ PA 4 บวกทาขึ้นมาแล้วก็จะนวลขึ้นนิดหนึ่งและไม่วอกครับผม
ค่ะ
แค่กันแดดหลอดนี้หลอดเดียว 1,500 แล้วนะครับ ไม่ต้องจ่ายแถมให้ฟรีๆในชุดนี้ โทรย้ำๆที่ 1577 หรือ Line @Trilagina ทั้งหมดนี้นะครับ จ่ายเพียง 2,990 บาทเท่านั้นไทรลาจีน่าเนี่ยผมบอกเลยว่าดาราใช้เยอะมากนะครับแต่ยังมีอีกหลายคนที่เขาไม่ออกตัว
ค่ะ
เอาที่ออกตัวได้เลยดีกว่ายายปุ้ยพิมลวันเป็นยายแล้วนะอายุ
อา โอ้ <laughs>
หรืออีกท่านหนึ่งนะครับพี่หมูดีหลกคนนี้แก่กว่าผม10 ปีครับ
ค่ะ
ดูหน้าแก่ผลลัพธ์มันชัดเจนขนาดนี้จะไม่ทดลองกันเหรอครับแล้วผมชอบอย่างหนึ่งนี่เป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทย
ค่ะ
นะครับที่พัฒนาโดยคนไทยผมยืนยันด้วยตัวผมเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสนใจรีบกดมาที่1577หรือ Line @TriLagina Brand นะครับ2กระปุกใหญ่1พกพา1กันแดดในราคาเพียง 2,990 บาท
เบอร์อีกครั้งค่ะ
1577 ครับกดย้ำๆโปรนีโน่ครับวันนี้ครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่นีโน่นะคะที่นำผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะแล้วก็รวมถึงโปรโมชั่นดีๆมาฝากเราด้วยขอบคุณนะคะ
ขอบพระคุณครับ